สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนชีววิถี ตำบลน้ำเกี๋ยน อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน ซึ่งวันนี้เราจะพาไปดูแหล่งวัตถุดิบ กระบวนการผลิต และก็วิธีบรรจุภัณฑ์การส่งออกนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นตามมาได้เลยค่ะ
ตรงนี้นะคะก็คือเป็นใบหมี่ที่เป็นวัตถุดิบหลักในเครื่องสำอางสมุนไพรนะคะ สมัยก่อนนี้ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ ได้นำใบหมี่อะค่ะไปขยี้กับน้ำแล้วจากนั้นค่ะนำไปผสมกับน้ำตาวข้าวและรวมถึง
อืม ค่ะ
น้ำของมะกรูดนั่นเองนะคะ พอเอามาผสมกันเสร็จแล้วเอามาสระผมค่ะ อันนี้คือเป็นที่มาที่ได้ใช้ใบหมี่นั่นเองค่ะ
อ๋อ สมัยก่อนก็คือทำแบบนี้ใช่ไหมคะผู้เฒ่าแก่แล้วก็มาสระผมอ่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะจากนั้นนะคะทางที่นี่ก็ได้นำมาเป็นพัฒนาขึ้นก็คือทำเป็นแชมพูใบหมี่ในส่วนของใบหมี่ที่นี่นะคะก็คือจะมีสารเมือกนั่นเองค่ะในสรรพคุณของใบหมี่นะคะมีสารเมือกค่ะที่ทำให้ผมดกดำแล้วก็ผมเงางามขึ้นค่ะตัวนี้นะคะ
อื มค่ะ ค่ะ
ค่ะตัวนี้นะคะคือเป็นโรงตากสมุนไพรกระบวนการในการนำเอามาตากนะคะเริ่มจากนำใบหมี่แห้งนะคะเอาไปล้างค่ะก็คือล้างทำความสะอาดเสร็จจากนั้นก็ไปหั่นเป็นชิ้นๆแล้วนำมาตากที่โรงตากสมุนไพรนั่นเองค่ะจากนั้นนะคะในการผลิตสารสกัดนะคะหลังจากที่เราตากสมุนไพรเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
เราจะนำสมุนไพรนะคะแห้ง
ก็คือใบหมี่เมื่อกี้นะคะ
ค่ะ นำใบหมี่แห้งนะคะมาปั่นละเอียดแล้วก็นำมาหมักด้วยตัวทำละลายก็คือเอทานอลนั่นเองค่ะ
อ๋อ
เราจะนำเอามาหมักนะคะด้วยเครื่องถังนะคะคือเรียกว่า percolator ค่ะเป็น
อ่า Percolator อ่า
ค่ะเป็นเครื่องหมุนเวียนสารสกัดนั่นเองค่ะในส่วนส่วนตรงนี้นะคะ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ลองยกตัวอย่าง อันนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
อ่า อ่าตรงนี้นะคะเป็นการหมุนเวียนสารสกัดลงมาค่ะก็คือเพื่อให้ได้สารสกัดตรงนี้นะคะวิธีการก็คือโดยโดยการนะคะนำถังนะคะไปเสร็จเราจะนำไปปั๊มนะคะตรงนี้ค่ะ
อ๋อ อ่ะ อืม ก็คือน้ำใบหมี่ก็จะออกตรงนี้เลยนะคะอ๋อ
ค่ะใช่ค่ะ ก็คือเป็นการหมุนเวียนสารสกัดนะคะตรงนี้
อืม ค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราสกัดแล้วนะคะเราจะนำมาละลายด้วยโพรพิลีนแล้วก็เราจะมากรองนะคะก็คือกรองสารสกัดให้ได้สารสกัดที่บริสุทธิ์มากขึ้นค่ะตัวนี้นะคะ
อืม อ๋อ อืมค่ะ ก็คืออย่างนี้ อันนี้ก็เป็นแผ่นกรองอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะตัวนี้ก็คือมีแผ่นกรองแล้วก็มีขวดนะคะแล้วก็มีขวดแก้วนั่นเองค่ะที่ใช้
อืม
ก็ซึ่งตัวสารสกัดที่ทำมาก็คือจะถูกใช้ในกระบวนการผลิตในขั้นตอนนี้ค่ะ
อืมค่ะ
เมื่อเสร็จจากกระบวนการทุกอย่าง
ค่ะ
ก็จะได้แพ็กเกจตัวนี้ขึ้นมาค่ะ
อื
ก็ตัวนี้ก็สามารถพร้อมจำหน่ายให้กับลูกค้าได้เลย
ม อ๋อค่ะเนี่ยนะคะก็คือสินค้าที่พร้อมจำหน่ายแล้วค่ะ